ยานพาหนะของเราครับไปหาเห็ด ไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะได้อะไร สวัสดีครับผม ศักดิ์สายแคมป์ วันนี้จะพาทุกคนไปหาเห็ดขม แล้วก็ ไปทำข้าวกินในป่า ไป พักผ่อนนะครับไปหาปลาหากุ้ง บริเวณป่าที่ เราไปหาเห็ดนะครับหาเห็ดเสร็จแล้วก็ ทำข้าวกินกลางวันกัน เดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปนะครับว่าเราจะได้เห็ดไหม จะได้ปลาไหมได้อาหารที่เราจะกินกลางวันไหมนะครับวันนี้ไม่ค้างแรมนะครับวันนี้ไม่ค้างแรมเอาแค่ เข้าป่าพักผ่อน ไปดูครับ
แต่ว่าป่าหลงตามันฟ้า
ทุกคนครับวันนี้ภารกิจของ ศักดิ์สายแคมป์ คือการ ตามหาเห็ด เห็ดยูคาครับเห็ดขมยูคา ตอนนี้ มากับทีมงานสองสามคน ไปดูครับไปดูมันจะงอกแบบไหน นี่ครับ ทีมงานเราเจอแล้ว จะต้องเดินดีๆครับระวังเหยียบ ไหนไหนไหนเน่เน่เน่
มาตรงนี้ มาตรงนี้
เน่เน่เน่
นี่
สีม่วงๆครับสีม่วงๆเดี๋ยวเราต้องเคลียร์ดูอีก
นี่
นี่นี่
นี่
นะครับนะ โอ้หลายดอกนี่นี่นี่ตรงนี้ก็มี นี่นี่ โอ้เดินมั่วไม่ได้ครับต้องต้องต้องเคลียร์ไปเรื่อยๆแล้วค่อยเดิน โอ้มีหลายดอกอยู่ครับ
ทำไมเกี่ยวกับ เกี่ยวมันจะตาย
อืม
ถ้าพวกเกี่ยวนี่ มันจะไม่งอกอีก
เอาละครับ เก็บเลย หน้าตาของเห็ด เห็ดขมยูคา สีม่วง
แต่ว่าดอกไม่ใหญ่นะเห็ดป่านี่ ป่านู่นนะมันจะลุงนู่น
อืม
ป่าของมัน มันเป็นป่าป่าเหมือนกัน
ครับคุณครับเจออีกแล้วเจออีกแล้วนี่ครับนี่นี่ นี่
วานนี้ก็รุดรุดตา
นี่ฮะ
วันนี้เอามาแล้ว
นี่เห็ดขม
ตามันรู้ใหญ่นะ ดอกน้อยๆก็รุด
ขม นี่ครับนี่ ตัดตีนดิ
มันมันมาถึงตอนใหญ่ก็มันก็หกที
นี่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  นี่อีกนี่อีก เอ้ย เห็ดเห็ดเห็ดโอ้ยนี่ ครับ ได้แล้วได้แล้ว
มากับ ตาฝ้าตาฟางหมดเลย
นี่ครับทุกคน กลุ่มเดียวเลยตรงนี้ เยอะ เดี๋ยวตัดตีนก่อนจะใส่ถุงเพื่อไม่เปื้อนครับ เห็นแล้ว เยอะมากเยอะมาก โอ้ยเน่าเลย เน่าเลย โอเคหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้วไปต่อครับไปต่อ
ถ้าไม่ต้มให้ดีกินไม่ได้เลย
ต้องต้มต้มหลายๆน้ำนี่
ต้มน้ำเดียวแหละจะใส่ ใบมะขามใบอะไร
อืมต้องใส่ใบมะขามก่อน
ต้มให้มันฟู
ครับ เห็ด เห็ดขมยูคา ครับเสร็จภารกิจแล้วครับวันนี้สำหรับการหาเห็ด หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ก็คงจะประมาณนี้ครับเพราะว่าเราจะต้องไปไปต่อนะครับ อันนี้แวะเก็บข้างทาง พอได้เป็นกับข้าวนะครับ
แต่ที่เดียวกันนะ
เอาไปต้ม โอเคครับผม ตอนนี้เดินลงมาใกล้ถึงน้ำ ไม่รู้ว่าจะมีน้ำหรือเปล่านะครับเพราะว่า ไม่ได้มานานแล้วตรงนี้ เดินไปดูก่อน จะมีน้ำไหม เสียงไก่ป่าขัน จะลงมากินน้ำกลางวัน เสียงขันสองสามตัวครับ มากับทีม ปู่สองคนนะครับ พามาเที่ยว อันนี้เรียกหินดาด เป็นน้ำไหลลงมาข้างบน ไหลลงไปข้างล่าง ตอนนี้ก่อไฟหุงข้าวกันเลยครับตอนนี้ หาอี อะไรอะตุบหมู ใบเปาะใบเปาะกับตุบหมูเนี่ยอันเดียวกันเนาะ
ได้ เขาเรียกหวานตูหมู
อืม
พวกพวกหวาน
นี่ครับนี่ เดี๋ยวเรา
อันนี้หวานอันนี้หวานกระดาษ
อืม อืม วางกระดาษ เหมือน
แต่สรรพคุณไม่รู้ หมอยาถึงจะรู้
ต้นเปาะต้นเปาะ ตูบหมู นี่ครับเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราเอาไอ้พวกอ่อนๆมัน อ่อนสีม่วงๆยอดอ่อน
มันมีเครื่องพวกไง
นี่ เราจะเก็บเอาแบบนี้ครับนี่นี่สีม่วงๆเห็นไหมนี่ นี่แบบนี้แหละเอาไปกิน
มันฝนตก
นี่เรา หาปลา ทำ ข้าวนะครับนี่ ปลาปลาซิวปลาขาว หอย กุ้ง เดี๋ยวค่อยดูครับว่าจะได้เยอะไหมเราใส่ไปหลายอันอยู่ มีกุ้งฝอยด้วยครับ
หอยนี่เดี๋ยวหอยนี่เดี๋ยวแปรรูป
นี่ นี่ครับนี่ โอเคครับเดี๋ยวยกอีก เอานั่งตรงนี้หาหาปลาตรงนี้ครับ คอยดูนะครับคอยดูนะครับ โอ้โหโอ้โห ดูครับดูดูดู นี่ดูอะไรดูอะไรนี่ <laughs> เอาแล้วครับทีนี้ มันแล้วครับทีนี้ อ่า โอ้ยดูครับทุกคนครับดูดูดู นี่ครับ อาหารธรรมชาตินะครับ ว้าว ต้องเปลี่ยนกระมังแล้วมั้ง แต่มันโดดออก
เปลี่ยนกระมังเป็นถังนี่แหละ
อืม นี่ครับนี่ครับนี่ครับ อาหารของเรา โอ้
ปลาขาวดี
มีปลาขาวปลาซิวกุ้ง นี่ครับนี่ครับ นี่ โอเคครับผมอีกหนึ่งอันครับเดี๋ยวดู คอยดูอันนี้จะ เหมือนกันหรือเปล่า ลุ้นครับลุ้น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  มีไหมอันนี้ โอ้มีเหมือนกันครับแต่ไม่เยอะเท่าอันแรก มีเหมือนกันมีเหมือนกัน นี่อีกหนึ่งอันครับ มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว จะมีไหม โอ้อันนี้ไม่เท่าไรครับนี่
มันเยอะ กุ้งเยอะอันนี้กุ้ง
โอ้อันนี้กุ้งครับกุ้ง อันนี้กุ้งอันนี้กุ้ง ไปครับได้กับข้าว
เดี๋ยววันเสาร์เนาะ
ข้าวเราสุกแล้วครับนี่ นี่ สวยมากเลย หุงข้าวได้สวย ครับเดี๋ยวเราก็จะต้มปลาแล้วครับทีนี้เป็นกับข้าวนี่ นี่ เดี๋ยว แกจะเอาผมรู้แล้วเอาหอยไปทำอะไร โอเคครับนาน มีแผนสองครับนี่ โอเคครับไปต้มปลาก่อน
ดับไหล
นี่ครับ
อยู่พัทลุงน่ะ ทุ่งนาทุ่งนาพัทลุงอ่ะ เด็กคันเดียว ต้นไม้ เหลาไม้บางๆก็ ผูก เจ็บตัวเดียวผูกปิด เดี๋ยวก็หยุดป๊อกป๊อกปึ๊บดึง
อืม
ชั่วโมงเดียวจะครึ่งของปุ๋ย
อืม
มันมันไม่นั่นกันมัน เขาไม่รู้จักหากินกัน
อืม เตรียมเครื่องมาจากบ้าน เหมือนเหมือนรู้เลยว่าจะได้ป่า มากับลุงลีไม่มีอดวันนี้ ต้มครับต้มเลยทีนี้
ที่ผมเคยไปนะ เดี๋ยววังหลังวังซับประดงนะ
อืม
ไปสามคืนสี่วัน ก็หลวงตาหมวก ก็ลูกชายคนหนึ่ง ผู้ใหญ่ช่างไม่เคยรู้จักลูกชายผมหรอวะ มันอย่างอย่างคักด้วยนะ
น้ำเดือดแล้วครับ ใส่ปลาแล้วครับทีนี้ มาเลยมาเลย นี่ ใส่ปลาใส่ปลา ใส่ลงไปเลยครับ กระโดดกระโดด น้ำเดือดแล้วก็รอใส่ผักก็สุกแล้วครับ รอน้ำเดือดรอน้ำเดือด โอเค ครับวันนี้เตรียมผักขะแยงมาด้วยครับ เหมือนกับรู้เลยว่าจะได้ปลา ผักขะแยง ผักขะแยงแล้วก็ ใบแมงลัก หอมแล้วครับ นี่ครับ กับข้าวเรา ได้แล้ว ต้มปลาต้มกุ้ง ใส่ผักขะแยง
ไม่ใช่กับข้าว
โอ้เป็นกับแก้มใช่ไหม
กับแก้ม
โอ้ถ้าเป็นกับแก้มต้องให้ดูไอ้นี่ด้วยนี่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 ครับนี่ ของคู่กันครับ โอเคครับลงมือ
ก็ตะวันตกมันอยู่นี่เนาะทิศเหนือก็ยังอยู่นี่ อืม
เสียงนกกำลังฮ้องออกครับ มันคงเจอสัตว์อะไรเดินผ่านมาแหละมันร้อง
มันมันต้องมานี่แหละ
ช่วงนี้สัตว์จะลงมากินน้ำนะ เรานั่งอยู่ติดน้ำ แต่มันคงได้ยินเสียงเราอะครับแล้วมันเลยไม่กล้าเข้ามาวนไปวนมาอยู่เนี่ย
มันนั่งคุยกับพูด มันคือว่าบางทีมันอาจจะเห็น
เสียงร้องดังมากเลย
มันมัน
ร้องหลายตัวด้วยครับ
มันต้องทั้งกว่าไป
เอาไปนั่ง
มันต้องทั้งกว่าขาง นะ
ด้านหลังก็มี ครับทุกคนครับตอนนี้
โอ้หิวถัง
เรา พักผ่อนแล้วนะครับก็กินข้าวกินน้ำกันแล้วก็ถึงเวลากลับแล้วครับตอนนี้
เวลาประมาณ
เก็บของกลับแล้วครับ สำหรับทริปนี้คงประมาณนี้ครับหาเห็ดแล้วก็หาปลา กินในป่า พักผ่อน ก็ ถือว่าประสบความสำเร็จครับได้ปลาอยู่ คงจะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ หิวของอยู่นะครับ <laughs> ขออภัยด้วยที่ไม่ได้ยกมือไหว้สวัสดีครับผม โอ้ผีเสื้อเยอะเลยผีเสื้อเยอะมาก อันนี้เก็บ เก็บ โอ้โห อาชุดนี้ครับ จะเอากลับบ้านหรือจะปล่อยครับ <laughs>
คงจะปล่อยละมั้ง
เนี่ยครับ ผมต้องปล่อยแล้วครับเพราะว่าเรากินแล้วไปเอาไปแล้วได้นิดเดียวนะครับมันไม่พอพอที่จะไปทำกับข้าว ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติครับ
เราเอาแค่กิน รอดรอดไปวันวันหนึ่งก็พอ คนเราจะเอาอะไรเยอะ
ปล่อยครับปล่อย
ใจอีก็อย่าถางให้เป็นหมด โอ้ยบ้านี่
โอเคครับเดินทางกลับครับผม
คนหนังเลยเนาะ คนหนังเสียหายเลย
ครับ เมนูเห็ดจมูกหมู แล้วก็เห็ดเห็ดขมยูคานะครับ นี่เลย น่ากินนะครับนี่ลองลองดู
อืม
โอเคครับ มากินด้วยกันครับผม
ไม่รู้